ไปหาเพื่อนแต่ตั้งนาน แต่ถ้าไปไหนมาเนี่ยแม่กับลูกรอตั้งนาน ไม่เห็นมา
ทำไมลูกป้าป้าไปไหนมา
ไปเที่ยวมาเหรอ พ่อกับลูกต้องมาเนี่ย
ป้าไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มัวแต่พูดไม่ได้นะหาเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้ ทำงานบ้านตัวเองก็ไม่ได้
อืม
เจ็บตัวตัวเองเนี่ย ไปหาเพื่อนแต่ตั้งนาน แต่ถ้าไปไหนมาเนี่ยแม่กับลูกรอตั้งนาน แต่ถ้าไปไหนมา
ขอโทษครับ
ตอบเดี๋ยวนี้เลย
ป๊าขอโทษครับ
ตอบเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่ตอบ
ป๊าป๊าไป
โดนไม้เรียว
ป๊าป๊าไปทำรถมาเอารถไปลงมาครับ
และ ไปทำรถแล้วแต่ถ้าไม่ตอบหนู
ขอโทษครับ
ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
ขอโทษครับขอโทษ
แม่
ค่ะ
อาป้าไปทำรถแล้วก็ไม่บอกหนู
อ๋อป๊าป๊าไปทำรถไม่ได้ไป
แล้วก็ไม่บอกหนู
ไป ไม่บอกเราใช่ไหมอ๋อ
ไม่เอาพ่อนี้และเอาพ่ออื่น
อ้าว
ไม่เอาพ่อนี้และเอาพ่ออื่น
อ้าว พ่ออื่นที่ไหนล่ะลูก
เอาพ่อนี้ทิ้งถังขยะเลย
เอาพ่อนี้ทิ้งเลยเหรอ
ใช่
อืม
เดี๋ยวหนูไปขอย่า
ขอย่าจะไปเอาที่ไหนพ่อที่ไหน
เดี๋ยวหนูจะไปไป ไป
ไปเอาที่ไหน
ไปเอาที่ เซนทรัลไปซื้อ
ไปซื้อพ่อใหม่เอาเนาะ
สั่งใน Shopee เลย
สั่ง Shopee เอาโอเค
แม่หนูไม่เอาพ่อนี้แล้ว
ไม่เอา
อาป้าเนี่ยขอดูน้าหน่อย